วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชต้องเสด็จจากแผ่นดินไทยกลับไปทรงศึกษาต่อณประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ขณะที่รถพระที่นั่งเคลื่อนผ่านวัดเบญจมบพิตรไปยังสนามบินดอนเมืองนั่นเอง
อย่าละทิ้งประชาชน
เหตุการณ์ที่เล็กๆเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และดูเหมือนแทบจะไม่มีผู้ใดรับรู้ แต่จากบทพระราชนิพนธ์ เมื่อข้าพเจ้าจากสยามมาสู่สวิตเซอร์แลนด์ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ พระราชทานหนังสือวงวรรณคดี ในเดือนสิงหาคมปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ อีกหนึ่งปีต่อมา ได้ทรงถ่ายทอดส่วนลึกในพระราชหฤทัยในขณะนั้นว่า ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งร้องขึ้นมาดังๆว่า อย่าละทิ้งประชาชน อยากจะร้องบอกเขาไปว่า ถ้าประชาชนไม่ละทิ้งข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าจะละทิ้งอย่างไรได้
จนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
ศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้จัดขึ้นในหมู่พระมหามณเฑียรในพระบรมมหาราชวัง ณ ที่นี้พระองค์ได้พระราชทานสัจจะวาจาแสดงความมุ่งมั่นพระราชหฤทัย เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระปฐมบรมราชโองการที่พระราชทานต่อประชาชนชาวไทยในวันนั้น ได้เป็นประหนึ่งคำมั่นสัญญาที่แน่วแน่มั่นคงว่า พระองค์จะไม่มีวันละทิ้งประชาชน และได้ทรงปฏิบัติตามสัญญานั้นแล้วทุกประการ ตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีของการครองราชย์ คือช่วงเวลาอันยาวนานของการแบกรับภาระแผ่นดินอันใหญ่หลวง ซึ่งอาจกล่าวได้ว่า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลก พระราชกรณียกิจอันมากมายหลากหลายนั้น เปรียบได้ดั่งไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านแตกสาขาออกไป สร้างความร่มเย็นให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ทุกหนทุกแห่งของประเทศ
ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้อง